โอ้ รถรอรถรอแหมบั้นท้ายเงาตาแตก อืม วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอ้โห อันนี้ จุยนะคะโอ้ นี่ครับโอ้โหเปิดแตรซะตกใจเลย รถรอครับ นี่ โอ้ร้อยสี่เล่นหินนี่ ผมอยู่โซนเขากระโดงนะเขากระโดงรู้มีแต่หินเลย อืม อ๋อดิ โอ้ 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 ตึงจัดตึงจัดอือหือ ทีมงานเสียบอย โอ้ อืมเอาเอาหินไปด้วยเหรอโอ้ โอ้ <laughs> โอ้ นึกว่า จะตักใส่รถน้องกระแทก โอ้มันไม่แตกหรอก อู้ อุ้ยฟันหักแล้วนะ ฟันหักแล้ว อู้ เรียบร้อยครับ <laughs> เก็บกลับบ้านเลย รอซะเหงือกหัก โอ้ โอ้โหดูเรียบร้อยเลยครับ อือหืองอฟันดามนี่นี่เนาะแต่ฟันก็ไม่เท่ากันนี่นี่ โอ้ นี่เฮาซีเจิง โอ้กว่าจะได้ดินไปขายพี่น้องเอ้ย อู้ อีร้านอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆ วีรัมย์นะ อืม จีเลยจีเลย เอาลุยต่อครับ หายไปสองซี่เลยครับ อืม เอ็กซ์ เอ็ม โอ้โห อุ้ยขุดได้แค่นี้เอง ข้างล่างนี้มีแต่หินเลย มาคันแรกโอ้เทอร์โบด้วยเนาะคันนี้ โอ้ โอ้ดินหายากแบบนี้ราคาน่าจะแพงนะเนี่ย ทีมงานเสียบอยครับ บอยบุรีรัมย์
แต่งรอรอ แล้วมาถ่ายรถผมบ่อย
การเมาเหรอนี่ การเมาเหรอโอ้
เดี๋ยวเราบางบางตู้ทอง หน้า
จงอางเลยจงอาง เนี่ยบ้ารถช่วยมากุ้งวะ จานกุ้งนะจานกุ้ง เออ ควบคุม control เลยจานกุ้งล่อซะฟันหักเลยครับ โอ้ ดิ เตือนมีค่าอายครับดิดู <laughs> โอ้ แจ๋ว เมกา จัดหนักจัดเต็ม มาคันต่อไปครับ โอ้ อันตรายกับยางเลยครับวิ่งงานหินแบบนี้ครับ ขุดได้อยู่ครับ อุ้ยจะ ขุดแล้วทำอะไรดีเนาะตรงนี้นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะเนี่ย เป็นสระก็ ไม่ได้นะทำนาก็ไม่ได้นะนี่ นี่คันต่อไปก็พี่ร็อกครับ เดิมจัด ตามด้วยเมกาครับ ล้นล้นครับนี่ อ้อย โอ้ อือหือ ป๊าดขวัญท่วมเลยว่ะ มา โอ้อันนี้เดิมจัดเลย นี่ถ้าเจอแคทสามหนึ่งสามนะโอ้กินหมูครับดินแบบนี้ หินแบบนี้ ขนาดโกเบยังขุดเข้าอ่ะ โอ้ ตรงนี้กินหมูเลยครับขุดง่ายมากเลย ยังไม่เจอหินเท่าไหร่ครับ อู้ เดี๋ยวเอาพื้นนี้ก่อนมั่งนี่น่าจะเอาระดับนี้ไปก่อนครับ เอาระดับล่างนะโอ้โหน่าจะลำบากเลยนะเนี่ย ระดับเนี้ย น่าจะขุดไม่เข้าแล้ว ไป มาครับคันต่อไปครับ เออหลุดหล่อไป ยุ่นยุ่นยุ่น โอ้ปล่อยเกียร์ว่างไหลเลยนะแบบนี้เนี่ย <laughs> ตูดเชิดเลย ออกตัวสบายๆเนี่ย
แล้วก็
อืม
เลาะไอ้เมื่อกี้กับสรุป
อ
มันมีเมื่อืกี้หนึ่งอยู่
ม โอ้ดู ดินไอหินแบบนี้ทรมานฟันเนาะ
ครับ
เออเออ นี่แนะนำให้เปลี่ยนเหงือกแล้วก็ใส่ฟันปีศาจ เปลี่ยนเหงือกให้ใหญ่กว่านี้หน่อย เออ ไป งานเหมาวะนี่
งั้นเมาส์ลูก
เมากันยังไงเนาะแถวบุรีรัมย์นี่
ก็อันมันแล้วแต่ทีมงานแต่อันนี้ผมเมาร่วมกัน
อ๋อเมาร่วมบ่
ใช่ครับ
อืม
แบบรู้เลยว่าราคาเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่
เหรอ
ขาดทุนขาดทุนด้วยกันกำไรก็กำไรด้วยกัน
<laughs> เขาเรียกเหมาร่วมหารกันใช่ไหม
ใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ก็ได้แต่กำไรนะ
กี่เที่ยว ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
อันนี้อันนี้ตอนรอบที่แล้วก็หกล้อจะเหลืออยู่ประมาณเที่ยวละหกร้อย
โอ้หกร้อย
อันนี้ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าเจ็ดเจ็ดร้อยอยู่
โอ้เจ็ดร้อย
ของแพงอยู่
อืม
เขามาขอร่วมเยอะอยู่เลย
นี่นะวิ่งกี่คันเนี่ย
ทั้งหมดสิบสี่คัน
สิบสี่คันเลย
ยังไม่รวมเท่าเกมาอีกเท่าเกก็อีกเป็นสิบห้าคันทั้งหมดสิบเจ็ดคันน่ะมาร่วมอ่ะ
อ๋อ อืม ผมกี่ไร่เนี่ย
มัน สี่ไร่มั้ง
สี่ไร่
สี่ไร่แต่มันลึก
อันนี้ อันนี้เพิ่งจะลงเหรอ
ลงจนชั้นสุดท้ายตอนเนี้ยชั้นเนี่ยจะเหลือเยอะ
อ๋อ
ชั้นสุดท้ายจะเหลือเยอะ
โอ้แสดงว่า โอ้แพงนะเหมาได้แพงนะนี่เนาะ
ครับ
ถ้าเหลือเจ็ดร้อยหกเจ็ดร้อยเนี่ย
เหลือกับเหลือ
อืม
มันก็ต้องใส่เยอะด้วยแหละพี่มันก็ต้องแบบ
โอ้
ยัดเท่าไหร่ยัดแล้วมันอีกอย่างมันดินหินมันได้เปรียบมันเต็มเร็ว
อืม แบกได้แบกเนาะ
ใช่ครับแบกได้เลย
เออคันนี้สวยดีนะ ร็อกกี้อยากได้ร็อกกี้ว่ะ
โอ้ยวัยรุ่นสามเมตรกำลังมา
ไหน
ร็อกกี้คันนั้นพี่ผม
เหรอ
เดี๋ยวกำลังมา
สามเมตรเลยเหรอ
สามเมตร
อันนี้กี่เมตร
น่าจะสองเมตรแปดมั้ง
อ๋อ
อันนู้นอ่ะสามเมตร
อืม อืมร็อกคันนี้สวยครับ โอ้ย เออ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับ นี่ร้อยเจ็ดห้าเหรอ ร้อยเจ็ดห้าเทอร์โบก็แรงแล้วนี่ รถดำอ่ะ อ๋อเขาบอกว่าทำนาได้นะครับ บอกทำนาได้นะ เฮ้ยมันย้อนแสงเว้ย เออไหม สามเมตรบ้าง โอ้โห โหดๆเลยครับ สอบถามหน่อยครับ พวกหน้าโง่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ โอ้กี่เม็ดนี่ ฮะ ฮะ เม็ดฮะ อี ทั้งหมดอ่ะ
อ๋อสองไม่เก้า
อ๋อสองเม็ดเก้าโอ้ให้สามเม็ดเลย เออ ฮะ ใหญ่ป่ะโอ้ยังไม่ใหญ่เลยเล็ก <laughs> ใหญ่กว่ารถผมอีกนะนี่ สองเมตรเก้าของผมสองเมตรแปดสองเมตรเจ็ด เอาเรื่อง โอ้ จานกุ้งจัดหนักเลยครับ ยัดแบบเต็มกล่อง ไป ไปได้ค่ะ คันต่อไปครับนี่คันนี้ไปวิ่งงานอยู่กรุงเทพมาเนี่ย โอ้ระแนงทึบเลย คันนี้เนี่ย ได้ดินเยอะได้คิวเยอะครับ แรงทึบด้วย แถวหายก็ขุดได้ครับ <laughs> ไม่ใช่ปัญหา อืม ไป ร้อยเจ็ดห้า อืมล้นล้นครับ ระหว่างรอรถดำครับแฮริ่งครับที่ขุดนะครับ โอ้น่าจะจอดแล้วมั้งไง เดินขึ้นไปแล้ว แต่อันนี้น่าจะย้ายกลับบ้านนะ เดี๋ยวไปดูการขึ้นเทรลเลอร์กันหน่อยครับ คนเดียวหรือเปล่า ดูแล้วน่าจะย้ายกลับบ้านนี่เทรลเลอร์ทีมงาน ข้างหลังเป็นสระนี่นี่ โอ้ยหลงเลยนี่ อ้าวหมอบครับ โอ้ ไปหมดแล้ว น่าจะจอดนี่แล้วบ้างนี่